ปัญหาสุขภาพจิต โรคเงียบที่ดูไม่เป็นภัย ไข้ใจที่หลายคนมองข้าม เชื่อหมอสิ
เรื่องโรคเชื่อใครได้ เชื่อหมอสิ Presented by คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
การมีปัญหาสุขภาพจิตนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นบ้า หรือว่าผิดปกติอย่างที่ใครหลายๆคนมักจะเข้าใจผิดนะคะ แต่คือภาวะหรืออาการที่ส่งผลกระทบต่อความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมที่มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าในประเทศไทยของเรานั้น มีจำนวนผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิตจำนวนมากกว่าคนที่มีปัญหาติดยาเสพติด ซึ่งเคยเป็นปัญหาในระดับแนวหน้าของประเทศซะอีกค่ะ โดยธรรมชาตินะคะ ภาวะทางจิตใจของคนเราค่ะ ก็จะมีการปรับแล้วก็เปลี่ยนตามสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราได้พบเจอนะคะ แต่สำหรับในโลกยุคปัจจุบันค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งในแง่ของเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ แล้วก็สังคมค่ะ ทำให้ในหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะมีภาวะการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ ที่จะต้องรีบปรับให้ทันตามค่ะ ซึ่งในบางคนนะคะ เขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ทันค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการมีสารเคมีในสมองที่เสียสมดุลได้ง่ายกว่าคนทั่วไปค่ะ หรือว่าอาจจะมีภาวะบางอย่างที่มากระทบจิตใจอย่างรุนแรงนะคะ หรืออาจจะมีความผิดปกติบางอย่างในสมองค่ะ เช่น การมีเนื้องอกในสมองนะคะ หรือว่าการใช้สารเสพติดเป็นระยะเวลานานมากเกินไปค่ะ ซึ่งปัญหาสุขภาพจิตนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับการวินิจฉัย รวมถึงการให้ยา แล้วก็การให้คำปรึกษาบำบัดร่วมด้วยนั่นเองค่ะ หืม ไม่จริงเลยค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะคิดว่าปัญหาสุขภาพจิตค่ะ เป็นจากความอ่อนแอ หรือว่าใจของเราไม่แข็งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับสารเคมีในสมอง รวมถึงสิ่งแวดล้อมค่ะ
ซึ่งมันก็เกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านชีวภาพ เกี่ยวกับสารเคมีในสมองค่ะ เช่นซีโรโทนิน โดปามีนที่ไม่สมดุลค่ะ
หรือปัญหาทางด้านจิตใจนะคะ เช่น ประสบการณ์ในวัยเด็ก ภาวะเครียด หรือการมีการสูญเสียมาก่อนค่ะ หรืออาจจะเป็นปัจจัยด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น ความกดดันในที่ทำงาน ความเครียด รวมถึงปัญหาทางด้านการเงินเป็นต้นค่ะ จริงๆ แล้วปัญหาสุขภาพจิตนะคะ ก็เหมือนกับโรคทางกายอื่นๆ ค่ะ เช่นเบาหวานหรือว่าความดันนะคะ ที่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นโรคนั้นจะมีความอ่อนแอนะคะ แต่เป็นโรคที่ต้องการการรักษาแล้วก็การดูแลเหมือนกับโรคทางกายทั่วๆไปเลยค่ะ
หรืออาจจะเป็นโรคทางกายนะคะ เช่นโรคเรื้อรังบางโรคที่รักษาไปหายค่ะ ก็อาจจะบั่นทอนจิตใจของคนคน
ทำให้มีปัญหาสุขภาพจิตได้ค่ะ อืม ไม่จริงเลยค่ะ ในบางคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตนะคะ แต่ก็ยังสามารถที่จะหัวเราะมีอารมณ์ขันหรือว่าร่าเริงได้ตามปกติ ทั้งๆที่ภายในเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตนะคะ สิ่งนี้ค่ะก็จะทำให้คนรอบข้างดูไม่ออกแล้วก็ไม่ทันสังเกตค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เราจะเรียกว่า smiling depression ค่ะ ซึ่งภาวะ smiling depression นี้นะคะ เป็นภาวะซึมเศร้าค่ะ ที่ภายนอกนะคะ จะดูเหมือนร่าเริง มีอารมณ์ขัน สามารถไปปาร์ตี้กับเพื่อนได้นะคะ แต่ภายในจิตใจค่ะ กลับว่างเปล่า ท้อแท้ เหนื่อย เครียดนะคะ ซึ่งลักษณะนี้นะคะ อาจจะทำให้คนรอบข้างค่ะ ไม่ทันสังเกตค่ะ เพราะว่าไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ โดยสาเหตุที่ต้องซ่อนอาการเหล่านี้ไว้นะคะ เพราะว่าเขากลัวค่ะ ว่าจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเป็นภาระหรือว่ารู้สึกกังวลค่ะ รวมถึงค่านิยมนะคะ ที่มักจะสอนเราว่าเราต้องมีความเข้มแข็งนะคะ ห้ามอ่อนแอโดยเด็ดขาดค่ะ รวมถึงการที่หลายๆคนนะคะ อาจจะยังมีความเข้าใจผิดค่ะ ว่าการมีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยเท่ากับเป็นบ้า โดยวิธีการรักษานะคะ เริ่มที่การประเมินตนเองก่อนเลยค่ะ หากว่าเริ่มมีภาวะซึมเศร้านะคะ มีภาวะเครียด นอนไม่หลับนะคะ หรือว่ามีการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เราเคย happy อยู่เดิม แต่ปัจจุบันกลับไม่ happy แล้ว หรือมีความคิดที่ไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วนะคะ หากมีความคิดเหล่านี้เนี่ย ก็แนะนำให้รีบที่จะไปปรึกษาแพทย์เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ควรประเมินคนรอบข้างด้วยนะคะ หากว่ามีอาการเหล่านี้นานเกินไปค่ะ ก็แนะนำให้เริ่มที่จะถามไถ่นะคะ แต่ไม่ต้องไปบังคับให้เขาเล่านะคะ เน้นการรับฟังจะดีที่สุดค่ะ แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอพบจิตแพทย์อย่างเดียวนะคะ แนะนำให้ลองพบแพทย์ทั่วไปก่อนได้ค่ะ เพื่อประเมินอาการเบื้องต้น เพราะในหลาย ๆ ครั้งนะคะ อาการที่เป็นอาจจะมีโรคทางกายร่วมด้วยค่ะ เช่น มีเนื้องอกในสมองนะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมหรือว่าอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ หรือถ้าหากแพทย์ทำการวินิจฉัยแล้วนะคะ ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องพบจิตแพทย์เฉพาะทางจริง ๆ ค่ะ ก็จะได้ช่วยให้ส่งต่อไปยังจิตแพทย์เฉพาะทางได้รวดเร็วขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเราเองรวมถึงคนรอบข้างค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กๆนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้กับเราก็ได้ค่ะ ศิริราชทำด้วยใจเพื่อคนไทยสุขภาพดี อย่าลืมดูแลสุขภาพใจกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย